ไม่อาจขัดขืนยืนคนคิด
ได้ผัวแล้วนะ
เอา ผมไปตะโกนแข่งกับพระสวด
อยากให้พารับลูก
มีผัวกูมาก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วโชว์จ้ะ
ใครไม่อยากได้บูรพาน่ะโอ้หล่อ
อยากขี้เลอยากขี้เล
โอ้ย แหมหล่อทะลุแป้งเนาะพ่อคุณ
ไม่อาจขัดขืนยืนคุณคิด ต้องได้มิ่งมิตร มนมอง เป็นคู่คอเขา เข้าประคอง มองหน้า นวลน้องนึกนาย ไม่ธรรมดา พี่นิสัย
โอ้จริงเหรอ
อ่ะทนได้ไหม
โอ้ยทำได้สิ
ฉันเป็นคนชอบหยอกรุนแรง
เหรอ
หยอกธรรมดาทั่วไปไม่ได้หยอกมาถึงเนื้อถึงตัวขาไปมือไป รับไหวไหม
ทนได้
อ่างั้น
อยากลอง
ฉายาพี่นักเตะแข้งทอง
จริงอะ
เออเตะจนแข้งหักมาแล้ว
เตะเข้าประตูหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวก็รู้จ้ะ ไม่ธรรมดา พี่นิสัย ลองบอกมิ่งมิตรเดี๋ยวจะบอก ไม่มีใครท้า พี่ฉายาแข้งทอง
อยากเจอ
รับรองเธอจะร้องโชคร้าย
ไม่มีทางขึ้น
เจ้าเตะวันละทุก
เออ
ต่อยวันละตั้ม
เอ้ย
ไม่ช้าไม่ก็ตัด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 แตกตาย ครับครับครับ